ยี่สิบห้าล้านนะครับเจ็ดแสนสามหมื่นนะครับยี่สิบห้าล้านนะครับเจ็ดแสนสามหมื่นนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับคนโดยๆเขาจะพูดกันว่า25.7ล้านบาทนะครับ25นะครับจุดเล้านบาทอันนี้เลยนะครับก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญต้นแบบนะครับที่ก่อนที่จะผลิตนะครับเหรียญ2515นะครับเป็นพศเดียวกันเลยนะครับ นี่ก็คือเหรียญต้นแบบน,นะครับเชื่อกันว่านะครับมีประมาณร้อยเหรียญในประเทศไทยนะครับแล้วก็นะครับไม่มีตัวยึกยิกตรงนี้นะครับต่างกับตรงนี้ซึ่งมีตัวกระหนกยึกยิกตรงนี้นะครับก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ unc ก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับแทบไม่กล้าแกะออกจากตลับเลยนลครับแทบไม่กล้านะครับแกะออกจากตลับเลยนะครับพระเสียรเล็กด้วยนะครับเป็นเหรียญพระเสียรเล็กนะครับส่วนเหรียญ2515นทั่วไปก็จะเป็นพระเสียรใหญ่นะครับเห็นไหมือนนนกัตรงที่่วา1ะครับ พราเสียงเล็กนะครับน่าแล้วก็พราเสียงใหญ่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น25ล้านนะครับเจ็ดแสนสามหมื่นด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วเลยนะครับเพื่อนโอกาสทำกำไรนะครับเป็น50ล้านก็